Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท DC Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการครับ เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้แหละครับ ช่วงที่แล้วครับเราคุยกับทางคุณวิรัชชินประพินพรนะครับจากทางราชธานีลิสซิ่งก็เป็นอีกกรณีศึกษาที่น่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับมาถึงช่วงนี้ช่วงที่ 3 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ ทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจอีกทางเลือกหนึ่งครับบลจ.กสิกรไทยเสนอขายกองทุนเปิด K ASEAN Economic Community หุ้นทุนหรือ KAEC เป็นการเสนอขายอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมากอง KAEC เป็นกองทุนที่มีนโยบายเน้นลงทุนในหุ้นภูมิภาคอาเซียนโดยจะลงทุนในหุ้นเด่นไม่เกิน 30 ตัวของ 4 ตลาดหลักๆได้แก่ไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ลงทุนขั้นต่ำเพียง 5,000 บาทนะครับเสนอขายตั้งแต่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Access Contact Center หรือที่บลจ.กสิกรไทย 02673 3888 02673 3888 นะครับคุณผู้ฟังครับที่อยากจะไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพขับรถไม่ไกลไปรับอากาศเย็นๆนะครับถ้าไปเขาใหญ่ต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครด้วยบ้านพักสไตล์โดดเด่นบ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมเพื่อเพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีนะครับเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ททำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น 088 504 9991-3 088 504 9991-3 หรือ www.เขาใหญ่fantasy.com นะครับสนใจก็เชิญได้เลยครับคุณผู้ฟังครับขอแสดงความยินดีกับทางปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับปตท.สผ.ได้รับ ISO 2301 รับรองมาตรฐานการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจในระดับสากล โดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.รับมอบใบรับรองการตรวจประเมิน ระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจตามมาตรฐาน ISO นะครับ เพื่อเป็นการรับรองว่าปตท.สผ.มีระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจที่มีประสิทธิภาพในระดับสากล สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ภายใต้ภาวะวิกฤต เพื่อตอบสนองและปกป้องผลประโยชน์ และชื่อเสียงของผู้ที่มีส่วนได้เสียขององค์กรได้เป็นอย่างดี ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับไทยเรนท์คาร์ครับ รุกตลาดรถเช่าครั้งยิ่งใหญ่ สนับสนุนคนไทยเที่ยวเมืองไทยกับโปรโมชั่นแรงแห่งปี ไทยเรนท์คาร์รักคนไทย ชวนเที่ยวไทย รองรับทุกเทศกาลท่องเที่ยว 30 สาขากว่า 8,000 คันทั่วไทย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น Toyota Yaris และ Nissan Almera เพียง 499 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น Mitsubishi Mirage 630 บาท Toyota Vios 860 บาท Toyota Altis 970 บาท Toyota Camry 1,340 บาท ถ้าเป็น Toyota Fortuner และ Mitsubishi Pajero Sport ราคาเหลือเพียง 999 บาทนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นรถเช่าหรูอย่าง Mercedes-Benz เริ่มต้นเพียง 2,750 บาทนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไทยเลนนาคานะครับ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้ เช่ารถโทรเลยครับ 027378888 027378888 เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ และช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามการลงทุนผ่านทางกองทุนรวม รวมทั้งมุมมองที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรป ญี่ปุ่น หรือว่าจีนนะครับ ไปติดตามดูมุมมองจากทางนักวิเคราะห์กองทุนรวม จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทย คุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุล ให้เกียรติมาคุย มาให้ความรู้และให้กองเด่นให้เราไปทำการบ้านต่อ คุณสานุพงศ์พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณสานุพงศ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ความผันผวนความปั่นป่วนของตลาดหุ้นตลาดเงินทั่วโลกเนี่ยเบาบางลงไปแล้วบ้างหรือยังครับ คุณสานุพงศ์
ยังเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดไปดูตลาดทุกตลาดเนี่ยตอนนี้มีความผันผวนอยู่อย่างสหรัฐเองเนี่ยขึ้นลงทีก็เป็นเปอร์เซ็นต์หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ยุโรปญี่ปุ่นเองก็เหมือนกันนะครับ น่าตกใจก็คือตัวไทยนี่แหละ
ครับ
นะครับ year to date มาเนี่ยดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ว่าขึ้นมาแล้วเนี่ยดีกว่าชาวบ้านเขาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไม่ดีเหมือนปีที่แล้วเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึง
ครับ ความผันผวนยังมีอยู่ทั้งตลาดนอกและตลาดไทยนะครับ
นะครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยก็ควรจะระมัดระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำใจร่มๆนะครับ อย่าไป เต้นตามความกลัวแล้วก็ความโลภของตลาดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ใช่เหตุผลที่เราลงทุนตั้งแต่แรก เราจะไปใช้อารมณ์กับมันเนี่ย มันทำให้ผิดพลาดค่อนข้างง่ายนะครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะ อันนี้แตะหน่อยๆนะ
ครับ
เรื่อง DCA อ่ะ Dollar Cost Average อะนะ
ครับ
ซื้อเป็นประจำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนยิ่งซื้อยิ่งลง <laughs> ยิ่งซื้อยิ่งลง
ครับ
ชักใจเสีย
ครับ
ชักไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทฤษฎีนี้ใช้ได้กับตลาดผันผวนหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ย DCA เนี่ยใช้ตอนช่วงจังหวะแบบนี้ดีกว่า
อันนี้ตามตำราเลยใช่ไหม
ใช่ใช่คือยิ่งลงเนี่ยเราก็จะยิ่งได้ของถูกที่มันเยอะขึ้น ถ้าเราไปหยุดตอนนี้เนี่ยแปลว่าเราไม่ทำตามในตำราแล้วนะครับ
นะทำหยุดหยุดเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ได้นะครับใช่ครับ
ถ้าทำก็ทำถ้าไม่ทำก็ไปใช้วิธีอื่น
ใช่ครับ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยความเข้าใจนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งคนที่ยังติดกองทุนอยู่นะฮะ
ครับ
และคนที่ลงทุนแบบ Dollar Cost Average หรือว่า DCA ด้วยนะครับ
ครับ
มีเวลาเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันประเด็นนี้กันละกัน
ได้ครับ
แต่ว่าช่วงนี้อยากฟังมุมมองของคุณสานุพงศ์ต่อตลาดหุ้นต่างประเทศสำคัญสำคัญกันซะก่อนนะครับ
ครับ
ผมขอเริ่มต้นจากยุโรปก่อนเลยมุมมองที่มีต่อตลาดหุ้นยุโรปยังดีอยู่ไหมครับคุณสานุพงศ์
ครับในส่วนตัวนะครับผมว่ายังดีอยู่นะครับบางคนอาจจะมีเรื่องของความกลัวในเรื่องของแบงก์ยุโรปบ้างนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นความเชื่อของผมนะครับ ECB คงไม่ยอมให้แบงก์ตัวเองเนี่ยล้มนะครับหนึ่งคือวิกฤตเนี่ยมันยังไม่ดำเนินไปถึงจุดวิกฤตจริงๆ
ครับ อืม
นะครับถ้าไปเทียบดูตอนช่วงกรีซเนี่ยกรีซน่ากลัวไปเยอะ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยผมถือว่ายังไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูต่อไปว่ามันจะดำเนินไปยังไง
อืม
นะครับคิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดที่แบบว่ายุโรปจะพลิกกลับแล้วเป็นแย่มากๆนะครับยังไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ อืม
ผมก็หวังว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ยน่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าตัวเลขมันออกมาไม่ดีอย่างที่คาดแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมีการกระตุ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราหวังเอาไว้อยู่แล้วว่าเวลาเราลงทุนยุโรปเนี่ยเราหวังตัวนี้แหละนะครับในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา
อืมอืม อ่า ครับ ก็จะมีการประชุมกันของธนาคารกลางยุโรปด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณสัก 10มีนาคมถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ใช่ครับครับ
ครับจากยุโรปขยับไปที่ญี่ปุ่นครับเพราะว่าทาง
ญี่ปุ่นครับ
BOJ เนี่ยก็ออกมาส่งสัญญาณเป็นระยะระยะแล้วก็ดูเหมือนว่ายังคงเปิดกว้างที่จะใช้นโยบายผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับใช่ครับอันนี้ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันมีปัญหามาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับการจะแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ อืม
นะครับตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเองเนี่ยมันก็จะดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเรื่องยากที่ต้องแก้ไขนะครับแต่ว่าเราคาดหวังเหมือนยุโรปเลยก็คือคาดหวังการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับซึ่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ออกมารอบหนึ่งแล้วก็คือปรับลดดอกเบี้ยให้เป็นดอกเบี้ยติดลบ
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าตลาดเองเนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อมั่นมากเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีล็อต2ล็อต3ออกมาอันนี้เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ
อืม ครับแต่เชื่อว่าน่าจะมีมาตรการผ่อนคลายทางด้านการเงินออกมาเพิ่มเติมนะครับ
ครับใช่ครับ
สำหรับ BOJ ก็เลยคาดหวังว่าน่าจะ ส่งอานิสงส์ไปยังตลาดหุ้นญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ครับใช่ครับก็จะเป็นทั้งสองที่ที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะตอนนี้นะครับ
ครับระหว่างยุโรปกับญี่ปุ่นคุณสนุพงศ์มีมุมมองตลาดไหนน่าสนใจหรือดีกว่ากันครับเนี่ย
ครับถ้ามองเทียบกันนะครับสองที่นี้เนี่ยผมยังมองว่ายุโรปเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับหนึ่งคือมาตรการกระตุ้นของยุโรปเนี่ยยังเหลือเยอะนะครับยังมีกระสุนแบบเต็มแม็กเลยนะครับสามารถใช้ได้ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับการจะออกมาอีกทีเนี่ยอาจจะต้องระวังดีๆหน่อยว่าออกมาแล้วจะไม่ได้ผลเหมือนคราวที่แล้ว
อ่า อืม ครับ อ่า ครับ อืม
นะครับ
ก็มองยุโรปเหลื่อมๆกว่าหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ขอไปแตะที่จีนซะหน่อยไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการตีความเวลาผู้ว่าการธนาคารกลางจีนเนี่ยออกมาให้ข่าวแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
มองยังไงสำหรับตลาดหุ้นจีนครับ
เหมือนเดิมเลยครับคือ long term เนี่ยจีนยังถือว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับ
อืม
แต่ว่าความผันผวนระยะสั้นเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนผ่านระหว่างโครงสร้างหนึ่งไปอีกโครงสร้างเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันต้องมีเจ็บตัวกันบ้าง
ครับ
นะครับซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยมันลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ valuation ในตลาดเนี่ยถูกมากเลยแต่ว่าคำถามต่อมาก็คือมันจะขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ตอบยากนิดนึง
อ่า ครับ ระยะสั้นก็ผันผวนเหวี่ยงแรงเหลือเกินนะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นปกติของ emerging market อยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ มองว่าจีนดีนะแต่วงเล็บระยะยาวนะ
ระยะยาวใช่ครับ
ระยะยาวนี่อาจจะเป็น3ปี5ปีใช่ไหม
ใช่ครับต้องให้เวลาเขาเยอะๆนะครับ3ปี5ปีโครงสร้างเศรษฐกิจลงทุนทีนึงเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างแล้วก็เห็นผลนะครับ
ครับแล้วก็จำได้ว่าเวลาจะลงที่จีนคุณสานุพงศ์มักจะจิ้มไปที่ตลาดหุ้นจีนที่ฮ่องกงอ่ะ
ที่เป็น H share ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮ่องกงน่าจะโอเคกว่านะครับ
ใช่ครับถ้าดู valuation แล้วเนี่ยถูกกว่าหุ้นตัวเดียวกันนะครับ listed อยู่ใน2ตลาดแต่ว่าที่ฮ่องกงเนี่ยถูกกว่า
ครับเอาละครับช่วงนี้ไปดูกองทุนเด่นๆทั้งในและต่างประเทศนะครับจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปกันหน่อยไปดูฟิลิปติดดาวกันหน่อยครับคุณสานุพงศ์ครับ
ครับ ครับก็จะมี4กองด้วยกันนะครับที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับ
ครับ
จะเป็นกองยุโรปกองหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น
อืม
KFH ยุโรปตัวนี้แนะนำประจำนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นของกรุงศรีนะครับ
อืม
ผลตอบแทนออกมาเนี่ย year to date เนี่ยยังติดลบอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็1ปีก็ยังติดลบอยู่อันนี้เนี่ย
อืม
เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าทยอยสะสมเพิ่มช่วงนี้เนี่ยน่าสนใจ
ครับ กองแม่ของ
นะครับ
KFH ยุโรปของบลจ.กรุงศรีเนี่ย
ครับ
กองแม่เป็นใครครับ
เป็นของ Alliance นะครับ
อ๋อนะจุดเด่นของกองนี้อยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่ตรงที่เป็น stock picking นะครับถ้าเกิดไปดูโมเดลจริงๆเนี่ยเป็น bottom up style ก็คือ
อืม
เลือกหุ้นเลยนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับพื้นฐานดีราคาโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปดูกองนี้จริงๆเนี่ยพวกธนาคารยุโรปจะไม่ค่อยติดเข้ามา
ครับ
อุ่นใจได้พอสมควรนะครับว่าไอ้ตัวที่มีปัญหาเนี่ยไม่อยู่ในพอร์ตนะครับ
<laughs> นะอันนี้คือกองเด่นกองแรกนะครับ
ครับ
KFH ยุโรปของบลจ.กรุงศรีนะครับ
ครับ ครับเป็น feeder fund นะครับแล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดมีการใช้ QE ออกมาอีกหรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาที่ทำให้ค่าเงินของยูโรเนี่ยอ่อนลงเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะป้องกันความเสี่ยงตรงนั้นเอาไว้ได้นะครับถ้าเกิดไปลงทุนในกองที่ไม่ป้องกันความเสี่ยงเนี่ยเราก็ คิดว่าตอนช่วงที่เป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยก็อาจจะขึ้นได้ไม่เยอะนะครับอาจจะมีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนกลับมา
ครับ กองแม่ของกองนี้ก็คือบริหารโดย Alliance นะครับอันที่ถือว่าเป็นกองเด่นเลยนะฮะ
อะไรครับ ครับ
ได้กี่ดาวของ Morningstar ครับเนี่ย
Morningstar เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ4ดาวนะครับกองแม่ครับ
นะกองแม่4ดาวจาก Morningstar นะครับ
ครับ ครับ
KFH ยุโรปของบลจ.กรุงศรีนะครับ
ครับ
มาดูกองเด่นกองที่2ครับ
ครับกองเด่นกองที่2เนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น UOB SJSM ก็จะเป็น
จากทางบลจ. UOB นะครับ
UOB ครับก็จะเป็น Japan Small and Mid Cap นะครับ
Japan Small and Mid Cap ลงทุนในญี่ปุ่นเน้นหุ้นกลางและเล็กเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะครับก็คือตอนกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยโดนกระตุ้นไปเยอะแล้วเราคิดว่าเมื่อมีการกระตุ้นมากขึ้นเนี่ยพวกตัวเล็กตัวกลางๆเนี่ยก็จะตามมานะครับก็เน้นไปพวกกองประเภทนี้มากขึ้นนะครับ
ครับ นะเป็นกองที่ลงทุนเฉพาะในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับก็จะเน้นไปตัวเล็กๆหน่อย
นะตอนนี้เป็น
นะครับ
feeder fund นะครับ
ครับ
ไปลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นเน้นหุ้นกลางและเล็กเป็นหลักนะครับ
ครับครับ
ผลงานที่ผ่านมาเป็นไงครับคุณสานุพงศ์
ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดไปดูย้อนหลังเนี่ย year to date เนี่ยยังติดลบ 10% นะครับซึ่งเทียบกับตัว Nikkei 225 แล้วเนี่ยก็ติดลบ 15% นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดลบน้อยกว่าแล้วก็ถ้าไปดู1ปีย้อนหลังเนี่ยยังบวกอยู่นะครับ
ครับ
6.8%
ครับ
นะครับเทียบกับ Nikkei แล้วเนี่ยก็ Nikkei ติดลบไปประมาณ 12% นะครับ
ครับ
ครับก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ค่อย relate กับตัว index สักเท่าไหร่นะครับ
ครับผลงาน1ปีย้อนหลังผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ
6.8% นะครับ
6.8% นะครับ
ใช่ครับก็ยังเป็นบวกอยู่ นะครับ
กองนี้ทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยไหมครับ
มีทำนะครับเป็น Dynamic Hedge นะครับ ครับ
หมายถึงว่าขึ้นอยู่กับผู้จัดการกองทุนเป็นคนพิจารณานะครับ
ขึ้นเยอะใช่ครับ ครับครับ
UOB SJSM นะครับ
ครับ
จากบลจ. UOB นะครับประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนผลตอบแทนย้อนหลัง1ปีอยู่ที่ประมาณ 6% ด้วยกันนะครับ
ครับ
มาดูกองเด่นกองที่3ครับ
กองเด่นกองที่3ก็จะเป็นของตัวธนชาตนะครับ T-Low Beta ตัวนี้เราแนะนำประจำอยู่แล้วนะครับดูปีที่แล้วเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับเน้นการลงทุนในหุ้นที่
ครับ
beta น้อยกว่า1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย beta น้อยกว่า1เนี่ยหมายความว่ามีความผันผวนน้อยกว่า SET Index อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปดูย้อนหลังนะครับ year to date เนี่ยตอนนี้ยังบวกอยู่นะครับ 0.9%
ครับ
นะครับในขณะที่1ปีเนี่ยติดลบประมาณสัก 1% กว่าๆนะครับเทียบกับตัว SET Index แล้วเนี่ยก็ติดลบกัน10กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ
ครับเพราะฉะนั้น T-Low Beta ของบลจ.ธนชาติเนี่ยคือตอนนี้ผลตอบแทนติดลบก็จริงแต่ระยะยาวก็ยังคงเสถียรอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าไปเทียบแล้วเนี่ยมันเสถียรกว่าตัวเซ็ตค่อนข้างเยอะแล้วก็หุ้นที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งหุ้นสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็หุ้นพวกที่มี dividend สูงๆจ่าย dividend สูงๆก็จะเป็นกลุ่มที่ตัวที่เป็น low beta เนี่ยมีอยู่นะครับ
ครับกองนี้ T-Low Beta ของบลจ.ธนชาติก็ให้ทยอยสะสมด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยเรา คิดว่าเรากำลังจับตาดูในตลาดหุ้นไทยอยู่เพราะว่า1 performance ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยเรามองไปข้างหน้าเนี่ยมันมีความหวังมากกว่าปีที่แล้วนะครับในเรื่องของการลงทุนภาครัฐเองหรือว่าการลงทุนภาคเอกชนเองที่จะเริ่มมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับนะ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับไปปิดท้ายด้วยกองเด่นกองที่4กองสุดท้ายแล้วครับ
ครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของ MFC นะครับเป็น M Property DIV นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกองอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่เป็น Fund of Property Fund อีกทีหนึ่งนะครับ Property Fund ที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกของกองนี้แหละที่จะเข้าไปลงทุนนะครับไปลงทุนใน
อืม ครับ
Property Fund ในตลาดอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ผลตอบแทนจริงๆแล้วเนี่ย1ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ 17% เลย
ครับผลตอบแทนที่ผ่านมา1ปีเท่าไหร่นะครับ
นะครับ 17%
โอ้โห
นะครับ
17% นะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็น year to date ที่ผ่านมาเนี่ยได้ประมาณ 8% แล้วถือว่าเป็นกองที่ performance ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องเตือนไว้นิดนึงนะครับ property fund เนี่ยการที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ยถ้าทำให้
ครับ
dividend yield ที่ได้เนี่ยอาจจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในระยะต่อไปอาจจะมีความผันผวนได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังกันนิดนึงนะครับการเข้าไปลงทุนเนี่ยควรจะลงทุนในระยะยาวๆสักนิดนึง
ครับ ครับนะฮะ M Property ก็ลงทุนเฉพาะ Property Fund ในตลาดหุ้นไทยเท่านั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับในตลาดหุ้นไทยเท่านั้นนะครับ
M Property DIV จากบลจ.
ครับ
MFC นะครับ
ครับ
เอาละครับนี่คือ4กองทุนเด่นในมุมมองของคุณสานุพงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปได้แก่กอง KFH ยุโรปนะครับจากทางบลจ.กรุงศรีนะครับ
ครับ
กองที่2 UOB SJSM จากบลจ. UOB นะครับ
ครับ
ลงทุนในหุ้นขนาดกลางเล็กที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
3ครับ T Low Beta นะครับลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ
ครับ
หุ้นเบต้าต่ำนะครับผันผวนต่ำและ4ก็คือเป็นกอง Fund of Property Fund ในบ้านเรา M Property DIV จากบลจ. MFC นะครับ
ครับ
มาปิดท้ายกันที่การจัดพอร์ตการลงทุนรับมือกับความผันผวนสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางและพร้อมจะลงทุนระยะยาว
ครับ
3-5 ปีจัดพอร์ตยังไงดีช่วงนี้ครับคุณสานุพงศ์
ครับก็ยังแนะนำเป็นพอร์ตที่เป็นครึ่งๆอยู่นะครับสินทรัพย์เสี่ยงครึ่งหนึ่งแล้วก็สินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ลงในพวก Money Market เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลงประมาณสัก 10% สำหรับพอร์ตนี้
ครับ
ก็เพียงพอแล้วนะครับก็เผื่อเป็น
ครับ
liquidity ในการที่จะปรับพอร์ตกองแนะนำก็จะเป็น P-Cash ของ Phillip เอง
ครับ
Phillip Cash Management กองนี้เนี่ยที่เด่นๆเลยก็คือมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับลงเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็เงินฝากส่วนถัดมานะครับอีก
ครับ
40% ที่เหลือในสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงมากเนี่ยก็จะเป็น Fixed Income นะครับ
ครับ อืม
กองที่แนะนำก็จะเป็น K Fixed Income นะครับของกสิกร
ครับ K-Fix จากบลจ.กสิกรนะครับ
ครับใช่ครับ
สัดส่วนตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็สัดส่วนตราสารหนี้เนี่ยก็จะประมาณ 40% นะครับ
ครับเอาละครับนี่เป็นฝั่งของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับ
ครับ
ใน 50% ฝั่งสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำแบ่งเป็นกองตลาดเงินประมาณ 10% ของพอร์ตลงทุน
ครับ
กองแนะนำก็คือ P-Cash นะครับ
ครับ
จากบลจ.ฟิลิปนะครับ
ครับ
ส่วนอีก 40% ที่เป็นตราสารหนี้คุณสานุพงษ์แนะนำกอง K-Fix จากบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ครับ
เอาละครับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเป็นหุ้น 50% นะครับ
ครับ ครับก็จะแบ่งเป็นหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศนะครับหุ้นไทยเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลง
ครับ
30% นะครับ
หุ้นไทย 30% นะครับ
ใช่ครับแล้วก็หุ้นต่างประเทศอีก 20% นะครับ
หุ้นต่างประเทศ 20% ในหุ้นไทย
ครับ
30% แนะนำกองไหนบ้างครับ
ก็จะมีอยู่2กองด้วยกันนะครับ 25% แรกเนี่ยจะเป็น T-Low Beta ที่แนะนำไปนะครับส่วนที่เหลืออีก
ครับ
5% เนี่ยก็จะเป็น M Property DIV นะครับ
จากทางบลจ. MFC นะครับ
ใช่ครับ
25 บวก 5 ก็เลยเป็น
30
30% ในสัดส่วนของกองตลาดหุ้นไทยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อีก 20% ที่เป็นกองที่ไปลงทุนยังต่างประเทศแนะนำกองไหนบ้างครับ
ครับ ครับก็จะมี3กองเด่นๆนะครับก็คือตัวยุโรปนะครับก็เป็น KFH ยุโรปที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ
เท่าไหร่ครับ
10% นะครับของพอร์ต
10% นะครับ
ครับ
KFH ยุโรปของบลจ.กรุงศรี 10% นะครับ
ครับ ครับ
ต่อมาครับ
ต่อมาอีก 5% เนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น UOB SJSM
UOB SJSM อีกประมาณ 5% ของพอร์ตนะครับ
ครับใช่ครับ
ลงทุนที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับอีก 5% ที่เหลือเนี่ยอันนี้เป็นการลงทุนระยะยาวเลยนะครับก็จะเป็นจีนนะครับก็จะเป็นกอง
ครับ
K China
สัดส่วนประมาณ 5% แนะนำเป็นกอง
ใช่ครับ
K China ของบลจ.กสิกรไทยนะครับ
กสิกรใช่ครับ
เอาละครับจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในเรื่องกลยุทธ์การลงทุนและการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนสำหรับผู้ลงทุนรายย่อยๆเชิญครับ
ครับอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับในการจัด portfolio เนี่ยเราควรจะแบ่งเงินไว้เป็น2ก้อนด้วยกันนะครับก้อนแรกเนี่ยลงทุนในสินทรัพย์ที่ basic หน่อยไม่ต้องยากมากนะครับส่วนก้อนที่2เนี่ยเราจะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความ relate กับตลาดมากขึ้นนะครับตลาดตอนนี้ดียังไงเนี่ยตัวไหนดีเนี่ยเราไปเลือกลงทุนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ทั้งพอร์ตเนี่ยเวลาเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะเสียหายนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าแบ่งเงิน2ก้อนอันนี้ไว้ได้เนี่ยก็น่าจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ smooth มากขึ้นดีมากขึ้นนะครับ
ครับเอาละครับที่บอกว่าทางบล.ฟิลิปเนี่ยเป็น super fund mart ของกองทุนรวมอันนี้หมายความว่ายังไงครับคุณสานุพงศ์
ครับ ครับก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกองทุนรวมนะครับคล้ายๆกับเราเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็จะเห็นของที่ค่อนข้างหลากหลายทางฝั่งกองทุนก็เหมือนกันนะครับกองทุนเราก็จะมีหลากหลายประเภทให้เลือกหลากหลายบลจ.นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยก็สามารถช้อปปิ้งได้นอกจากเข้าไปแล้วมีความหลากหลายเนี่ยเรายังสามารถที่จะคัดเลือกกองเด่นๆเนี่ยออกมาเป็น shelf แนะนำได้เหมือนกันนะครับ
นะก็คือเป็นกลางเนื่องจากขายแทบจะ
ทุกที่เลยนะครับเกือบทุกที่
ขายกองทุนจากทุกที่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็สนใจนะก็เชิญได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทางด้านกองทุนรวม
ครับ
ที่ทางบล.ฟิลิปนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณสานุพงศ์ครับ
ได้ครับยินดีครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลนักวิเคราะห์กองทุนรวมจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะครับมาคุยมาให้ความรู้มาให้กรณีศึกษากองทุนต่างๆที่น่าสนใจนะครับให้กับเราไว้ไม่ว่าจะเป็นกอง KFH ยุโรปจากทางบลจ.กรุงศรีกอง UOB SJSM นะครับจากบลจ. UOB กอง T Low Beta จากบลจ.ธนชาติ และกอง M Property DIV จากทางบลจ. MFC เอาไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เอาละครับ เราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุน เพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888